ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเป็นแค่เป็นแห่งในสาที่บ่มีอะไรแน่นอนสาที่ก่อนสาที่จริงจริงว่าน้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนที่จะด้วยตรงนั้นกับตัวเองที่ต้องจำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นผู้ครองสายตา เจ้าหนามาบอกหักอายมาให้บอกเป็นผู้ครอง กราบวอนให้ ภาวนาขอให้เราได้ สายแน่นขอให้อาย หักกันเด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย ใจวันเรา มา ไอ้หาแต่เจ้า บ่ลืมได้ ใจใจจะเป็นวันหนักที่ยังรักเจ้าบ่ได้ ชาตินี้เป็นไปบ่ได้ ถ้าสองของบ่มีหัวแต่มียังหวังชาติใหม่ขอให้รักสมหวังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ ขอมา มา
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ อย่างเนาะ คุณจิวหัวเป็นอะไรคะคุณจิวหัว ส่งอะไรคะคุณจิวหัว ขอได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีแม่บังออนค่ะ เต้ยลาแล้วค่ะต้นหอม เข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์เพจตัวเองแล้วนะคะ เพิ่งไลฟ์ค่ะเพิ่งไลฟ์ แท้ๆนะเลยค่ะแม่บังออนแต่ว่าเดี๋ยว เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ
ดูแลเจ้าของแม่อายดูแลเจ้าของแม่อายเขาหลายๆยังมีเราเป็นผู้
ก็เสือสุรามาสุนางเต้าหูยิ้มสู่ยามไม่เหงาอยากเห็นพี่ชายละสดใสคือเก่าบ่ลืมดอกสาวที่รอให้อายห้องให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออายแน่เด้อ อายเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
อ่าเสียงดีแต่ละยาย สดๆระเบียบวาทะศิลป์นะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอยู่เป็นหมู่หมอลำตลอดจนมาสอดแจ้งน้ำกันในสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณคณะเจ้าภาพทุกทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับมาเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานบุญมหากฐินอุทิศหาคุณเมธานะครับในสำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้ำใจพี่น้องชาวขอนแก่นครับพี่น้องแฟนหมอลำทุกท่านที่เดินทางมาเป็นกำลังแรงใจครับหลังจากนี้แล้วก็สิเดินทางรับใหญ่ใส่สวยไปรับใส่พี่น้อง
สวัสดีแม่นวลค่ะ ไม่เห็นคุณไลฟ์เลย เมื่อตอนช่วงคอนเสิร์ตมีเพจก็ไลฟ์อยู่ค่ะ น้องแอดแชร์ไว้หน้าเพจบ้านสายรุ้งแฟนเพจนะคะ
อยู่ทางอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เมืองเวลาเมืองแรกเนาะ ว่าอำเภอเมืองเนาะกาฬสินธุ์เด้อเมืองแรง
ช่วงล่ำก็สิบ่ค่อยมีคนไลฟ์ปานใดเพราะว่า
นะครับบ่ไก่บ่ไก่จากพี่น้องชาวขอนแก่นครับ แล้วก็อีกหลายๆคิวงานในเขตจังหวัดขอนแก่นก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจหรือว่าเขาไปเบื้องใดนะครับทุกความเคลื่อนไหวนะครับว่าคิวงานแต่ละมืออยู่ใส่ที่ระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจ
บางคนบ่ได้ออกฉากก็คือนอนค่ะ ลาพักผ่อนน้อยนะคะ บางคนก็ไม่สบายนะคะพักผ่อนบ่เพียงพอนะคะพี่น้อง
นะครับพี่น้องไปกดติดตามนะครับได้สำหรับแฟนเพจหลักของวงระเบียบวาทศิลป์นะครับทุกความเคลื่อนไหวของศิลปินฝากพี่น้องติดตามน้ำกันแล้วกันนะครับเอาพี่น้องครับหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นวันนี้ผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากกิริยาท่าทางนักแสดงอันใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรบ่ถือเอิกถึงใจพี่น้อง
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ ฝากเพจบ้านสายรุ้งไว้อีกสักเพจหนึ่งนะคะ
มือสิบนิ้วศิลปินบนเวทีทุกชีวิตขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องโอกาสหน้าฟ้าไม่หวังใจเป็นอย่างยิ่งคงจะมีโอกาสได้นำการแสดงกลับมารับใส่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งกับสถานที่มองนี้ขอบคุณท่านผู้บริการโรงเรียนทุ่งโป่งน้ำเด้อกับคณะครูบาอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับเจ้าของสถานที่ครับเอาส่งถ่ายส่งทางเต้ยเงี้ยวๆส่งทางพี่น้องช่วงนี้กันแล้วกันครับพระเอกโป้วัชระพระเอกท็อปนรากรมอบความสุขให้พี่น้องครับแก่นเล่นจานสังหารใจครับ
เพจน้องแอดเอง วันนี้เจอกันกาฬสินธุ์ ถ้าเดี๋ยวเบิ้งอยู่เรียนอยู่บางใด นะคะ ทีมงานกับมีกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่แต่ประตูนะคะ ดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ สวัสดีค่ะ
ลมบอยบอยแอบหมดตะวันตกดินเราเคยคุยเธอด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่ที่เขามาปน
แม่แท้
น้ำตาลง
ค่ะ
เขาก็
เคยสำคัญแต่วันนี้เราเลยมาหมดราคาในสายตาเจ้านั้นเป็นเหมือนใจน้องบอกเคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอนั้นทำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสา
น้องเตยค่ มาเจ้าภาพก็เลยเล่นได้แจ้งค่ะ
โอ้ย
เขาบอกกันดูตะวันตกดินให้น้ำตารินบนแก่งหินเขากอดกันอยากพูดขาดสายหลบย้ายสายตาคู่เขาบินบินไม่ว่ากันแต่เรานั้นกลั้นใจ แก่งเลินจังของมาแรงใจลูกสาวก็สายเปิดใจให้มาดู เห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าเดิมสุดท้ายไอ้มานั่งซึ่งหาดทรายเดียวได้น้อย บอกเคยนะกันเพียงใดบอกเคยนะกันเพียงใดใส่ในน้องคนเจ้านั้นดียังรักจากประเทศจำปี
ลำนิ่งค่ะ
จำปีจำปีจำปีเซล
ค่ะวันสุดท้ายอะค่ะ
ฟี่ เซลฟี่แม่นผู้จำแต่สั่งใจไอ้อ่อนแอและแห้งแห้งสัญญาไว้ยังรักจากประเทศสาบานไว้
เหนื่อยไหมลุงแอดมินขอบพระคุณค่ะ
วันเขามา สังหารใจ แค่น้องขอ น้อง
เหนื่อยนอนผสมเวลาแล้วตอนเนี้ยนอน
เดี๋ยวบางคนมองเสียงจวดจนฟังไฟแสงน้องมายืนของแงแนวบนแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้ามันเสียวบ่ได้ขาดหัวใจอ่อนเขาบ่จางรักไปน้ำทำทางเอาสัญญาให้เฮาเกิด เสียงดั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 งมาดังดังมาลูกบ้าคนที่จะนั้นเสียงดังดังมาลูกบ้าคนที่จะนั้นทุกขยะใจแดงทุกหักกันอยากจะตายหรือจะได้ผูกใจตั้งใจเสียไปหลายแล้วก็ยังไงที่ใจลืมน้องเสียงของเราเขาบอกของลูกเขาก็เพื่อนเดี๋ยวเอาไว้ยังเรา เห็นบังไฟแสงกันหาสามสองหนึ่งไปอยากหกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลมลอยแต่ละลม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 ที่ฟ้าดังมาทองทองแต่ละลอยลอยไปตกหัวใจอายลงสลายเที่ยวเอาอยู่ตรงลมพาลมบ่สองทางใจ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้
โอ้ฮะโอ้
โอ้
เย็นหัวเย็นหอ เย็นหัวเย็นหอ พี่น้องเดินตามก็เดิน พี่น้องเดินตามก็เดิน ก็มีมองโ
วันนี้เจอกันนะคะกาฬสินธุ์บ้านดงสว่างนะคะอำเภอเมืองนะคะ กาฬสินธุ์ค่ะ
พระเอกเต้ยอภิสิทธิ์พระเอกยุคอนุวัฒน์มอบความสุขให้พี่น้องครับ
สวัสดีพี่แม่แม่ทุกบ้านเลยนะคะ
ฮักสาวเสริมสวยครับ
สวัสดีมาดามแอมนะคะ
โอ้ยเดนางหัวใจว่างมาดอกมานั่งจองพวกแก้มไปด้วยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยคนโผล่เป็นคนจองของเน่เจ้าบังแก้มบังแก้มทะละน้องบังแก้มไปนวลห้องสดใสเป็นตะโคตาใบคนใหม่ละบ่แน่
สาวแป๋วรักใจสว่างพระดังตะกว้างไม่เยี่ยมยายเมื่อแล้วเดียวมองแค่ไรเธอใส่ใส่แต่คำกาบางมองหาทางที่ได้ตัดก็มาเปิดทางใจสี่แยกวันดาวบริการทางคนหนุ่มคนสาวจะเรียกใจของเราเลยของนา
พี่แนทน้องนะคะพี่แนทน้องไลฟ์ตอน
ตามมาใช้บริการแต่เวลาก็ยังจับแรง
คอนเสิร์ตนะคะ ตอนเช้ามาก็มาทำงานต่อนะคะสู้ๆนะคะ
ฟังเจ้าไปมาเห็นกระซาฟังเจ้าไปมาเห็นกระซาสาราว่าโตกันยังแค่นะ
เป็นกำลังใจให้
ซุปเปอร์ฮาคือที่อะไรลูก
ทุกคนเลย
ซุปเปอร์ฮาคือที่อะไรลูกใจโอ้รักสาวไปเบิกเป็นฟ้า
เที่ยวมาข้างทุ่งก่อนเอาทุ่งพอทัญญากับพ่อเที่ยวมาคอยได้มองแค่วันละน้อยได้ยิ้มยิ้มเหมือนมาคอยอย่างนั้นมาคอยก็เติมความรักใจเติมพอใจด้วยความสดใสไปเมื่อเนื่องแค่นั้นยังหัวใจลงถึงแต่แฟนจึงไปมาบ่ตำหน้ารถเก่งแวมายามบ่ตำหน้ารถเก่งแวมายามนี่แต่คนมาถามในบอกทางคอยกู
ด้วยนะคะ ถ้าไม่ไลฟ์เพจพี่เพชรก็ไลฟ์เพจหนูนะคะบ้านสายลมแฟนเพจนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ
รู้ก็เที่ยวมาคอยรู้ก็เที่ยวมาคอยนุ่มเราไปน้อยเฝ้าคอยมาคู่
กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ
สอนเอาเฝ้าจนวันอุ้ม
ถ้าไม่สะดวกชมตอนไลฟ์ก็ดูย้อนหลังได้นะคะ
สอนเอาเฝ้าจนวันอุ้มคอยพี่ลงลุ่มหัวใจ แต่เพียงแอบรักแอบมองแอบไว้ปองมองตาแสบสวยจะเสียดายที่พี่ชายไม่รวยถ้าพี่ชายนั้นเป็นคนรวยแต่คนสวยไม่แซ่บพี่
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ
เที่ยวมาจองจะไปนะมองยามเอายามคำแต่ละเรื่องยังมีคนมาทำว่าคุณจอบ่ไหวทุกจังอายก็เลยจอเก็บสวยทุกจังอายโชคก็อำนวยลงมาสาวเต็มสวยที่ป่วยตายละเด้อน้องที่ป่วยตายละเด้อน้อง
บางคนก็อาจจะลา
ขอบคุณทุกความหักความแพงจากพี่จากน้องครับขอนแก่นครับพี่น้องเด้ออุบลรัตน์ โอกาสหน้าพ่อกันไหมเด้อพี่น้องเด้อเรื่องรักและคิดถึงจากพวกเราชาวระเบียบวาทะศิลป์ขอบคุณคณะเจ้าภาพ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับลาที่มาเป็นลาก่อนโอกาสหน้าจะพ่อกันไหมครับ
คือขอหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์เลยเด้อพี่น้อง ยกมือขึ้นมา ไว้เป็นความหมายว่าอายลาก่อน ลาก่อนลา ก่อน บ่นานดอกฟังงอน อายจะย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนะ หัวใจ ของหนุ่มบ้านนา อย่าได้โศก
ยังค่ะเจ้ายังไม่ได้เต้ยค่ะ
เลยนะ
เต้ยได้ประมาณ สี่หาเพลงค่ะ เดี๋ยวทางก็ไปค่ะว่าเก้า
สัญญา บ่ลืมหรอกนะบ่ลืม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 
เข้ามาชมย้อนหลังก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
บ่ลืม รถราที่แสนปลื้ม ยังอยู่ถึงในดวง
เพลงเพิ่มก็คนดูเยอะค่ะ
ฤดี ยิ่งกลางน้ำหอมเหมือนดอกพะยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปี สิไว้
ขอบคุณเลยค่ะ
ตอนอาย เดือนหายน้องแหนมเบิ่งแหนมเบิ่งแหนมเบิ่ง เดือนนี้เกินอยู่ทั้งเหนือฟ้า สิบสองล้าน
ค่ะ ศิลปินหมอลำทุกวงค่ะพี่น้อง
อาย ก็สิเฝ้า แหนมเบิ่งดาวดอกเดือวัน
เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ดวงเดือนส
แต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี นะคะหมอลำกับยูบ่ได้นะคะ
นาง สองเราต่าง ส่งใจให้ ก่อนจากนี้น้องไป ขอสั่งไว้ แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่ จักหน่อย คิดฮอดวงระเบียบเพียงน้อยให้นานๆหน่อย ในเด้อจอควัน อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ จากวงใหม่ละหนีไปจากกัน
เก้าใส่ชุดสีเหลืองค่ะ
คงอีกไม่นานดอกจอควันวงระเบียบสิมา ก่อนจากนี้น้องไป ขอสั่งไว้ แน่จักหน่อยแคิดฮอดวงระเบียบเพียงน้อยให้ห่างนานหน่อยในเด้อจอมว่า อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จากวงใหม่ละนี้ไปจากกัน ของดีไม่นานรอบจอมควัน วงระเบียบสิมา
ขอบคุณนะคะคนสวยกำลังใจค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสำหรับมือนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์โอเวพร ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ คณะเจ้าภาพ คณะกรรมการผู้จัดงานเจ้าหน้าที่ทุกน้องทุกฝ่ายทุกนายทุกหน่วย จงโชคดีและโชคดี พบกันนะว่ากันไหมสำหรับมือนี้ สวัสดีครับโชคดีครับ
บ๊ายบายค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากนะคะ พระเอกแพทใส่ชุดสีชมพูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในเต็นท์นะคะ เป็นชุดใหม่นะคะ เพิ่งเย็บแล้ว ใส่ได้สองสามมือนี่แหละจ้ะ เพิ่งเย็บเสร็จเลยนะคะ